Elementor Pro มีอะไรดีบ้าง แล้วเราจำเป็นต้องใช้มันหรือยัง พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าเราจะต้องซื้อ Elementor Pro ด้วย ถ้าเราจะใช้เจ้า Elementor Page Builder ซึ่งไม่จริงเลยนะครับ เราสามารถใช้เจ้า Elementor Page Builder เวอร์ชันฟรีไปก่อนได้เลยสำหรับการสร้างเว็บไซต์ของเรา ส่วนเจ้า Elementor Pro ครับ จะเหมาะกับเว็บไซต์ที่กำลังขยับขยายหรือว่าต้องการอะไรที่มัน Advanced Feature ใน Elementor Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำเว็บไซต์นะครับ ก็ใช้เวอร์ชันฟรีไปก่อนนะครับ แต่ก็ดูวิดีโอนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าผมทำมาแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเจ้า Elementor Pro นั้นมันมีความสามารถอะไรบ้างครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ ตอนนี้ไปดูกันได้เลยครับว่า Elementor Pro มีอะไรดีบ้างครับ มาดูความสามารถของ Elementor Pro กันครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าที่เราสร้างไว้ด้วย Elementor กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Page แล้วก็ All Page ก่อนครับ ตรงนี้เราคลิกลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าที่ผมสร้างเป็น Elementor เอาไว้นะครับ Sample Elementor ตัวนี้ ผมจะกด Edit with Elementor เข้าไปเลย เดี๋ยวเราคลิกลงไป1ที สำหรับคนที่ใช้ Elementor อยู่แล้วนะครับ ก็จะคุ้นเคยกับหน้าจอนี้อยู่แล้ว ซึ่งหน้าจอนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย บาง widget เวลาเราคลิกเข้าไป เราก็มักจะเจอกับ Pro Feature นะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะเพิ่ม widget ใหม่ เราไปที่เจ้าปุ่มโทรศัพท์ตรงนี้ แล้วเราลองลากลงมาครับ Pro Feature เนี่ยก็คือตัวนี้ครับ เราก็จะได้ widget ที่เพิ่มมา มันจะเป็นรูปกุญแจล็อกอยู่ นั่นแปลว่าเราต้องใช้เวอร์ชัน Pro เท่านั้น เราถึงจะใช้ได้นะครับ ซึ่ง widget ต่างๆ เหล่านี้ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า Elementor Pro เนี่ยมี widget ให้เรามาเพิ่มก็จริง แต่ความสามารถของมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับ ความสามารถของ Elementor Pro เนี่ย เราลองไปดูตรงนี้ครับ ลองไปดูที่ขีด3ขีด แล้วลองไปดูตรงนี้ครับ จะมีคำว่า Theme Builder อยู่ เราคลิก1ที ตัวนี้ครับ จะเป็นความสามารถอันสุดยอดที่สุดของ Elementor Pro นะครับ ก็คือการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาได้ทั้งเว็บเลย โดยที่ไม่ต้องอาศัยธีม เพราะว่ามันสามารถสร้างได้ทั้ง Header Footer หรือว่า Template ของหน้า Single Page Single Post ต่างๆ Single Post ก็คือหน้าเดี่ยวของบทความนะครับ แล้วก็ Archive ก็คือหน้ารวมบทความ หน้า Search Result ก็คือหน้าค้นหาบทความนะครับ หรือว่าหน้า Product ของ WooCommerce นะครับ แล้วก็ Product Archive ของ WooCommerce แม้แต่หน้าที่หาหน้าไม่เจอก็สามารถใช้ Elementor ทำได้นะครับ มันมีให้เราทำหลายอย่างเลย และเราก็สามารถเลือกแต่ละเทมเพลตเนี่ยใช้เป็นเงื่อนไขที่เราต้องการได้ด้วย นอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ ตรงนี้เราไปที่ตัวข้างล่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่ม section เรากดตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าโฟลเดอร์นี้เนี่ยมันเป็น template นะครับ เดี๋ยวเราคลิก1ที template พอเราเปิดเข้ามา มันก็จะเจอกับ template ต่างๆเลย ตัวนี้นะครับ template เหล่านี้เป็นตัวฟรีนะครับ แต่ว่ามันจะมี template บางประเภทครับ ที่เป็นรุ่น Pro แบบนี้เราสามารถโหลดมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะโหลด template เราต้อง Connect กับ Elementor Account ก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าผมต้องการโหลด template นี้ ผมจะกด Insert มันก็จะบอกว่า get start นะครับ แล้วมันก็จะให้เราไปสมัครที่เว็บไซต์ Elementor ก่อน1ที เราก็ลองไปสมัครดูนะครับ พอเราลองไปสมัครแล้วเนี่ย เราก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้เลย ถ้ายังไม่สมัครก็กด create account ตรงนี้ แล้วก็ลองเชื่อมต่อดู มันถึงจะโหลด template ได้ครับทีนี้กลับไปที่ Elementor ของเรานะครับ เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวขอเปิด template ให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงนี้ template นะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีของ Pro เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ของฟรีเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เรียกได้ว่าหายากนะครับ อันนี้คือทั้งเพจ ทีนี้ในบล็อกก็เหมือนกันนะครับ บล็อกเนี่ยก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็มีแบบ Pro ด้วยนะครับ บล็อกก็คือส่วนต่างๆที่ไม่ใช่แบบเต็มหน้านะครับ เดี๋ยวผมสไลด์ขึ้นไปให้ดูนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ บล็อกก็จะมีทั้ง Pro แล้วก็ทั้งฟรี แบบนี้ให้เราเลือกใช้เหมือนกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ Elementor นะครับยังมีฟีเจอร์อีกอันนึงที่เรียกว่า Dynamic Tag ตรงนี้นะครับ เราคลิกขึ้นมา มันก็จะบอกว่าต้องใช้ Pro เท่านั้นถึงจะใช้ได้ Dynamic Content หรือว่า Dynamic Tag คืออะไรนะครับ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลที่มันอยู่ในฐานข้อมูลนะครับสำหรับ Post Type นั้น หรือว่าชนิดของข้อมูลนั้น อย่างเช่น เรากำลังสร้างหน้า WooCommerce อยู่ มันก็สามารถดึงข้อมูลเพิ่มเติมของ Product ขึ้นมานะครับ ที่เราอาจจะสร้างด้วย Custom Field ต่างๆ หรือว่า Field ที่เรากำหนดเองต่างๆ ขึ้นมาใช้ได้ด้วยนะครับ หรือว่า field ของ Plugin อื่นๆ ก็สามารถที่จะดึงขึ้นมาได้ด้วย โดยการใช้ Dynamic Content นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นเจ้าตัวรูปฐานข้อมูลเนี่ย เราสามารถดึงขึ้นมาได้หมดเลย เป็น Dynamic Content ได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีในหลายส่วนเลยนะครับ อย่างเช่นที่ปุ่มนะครับ หรือว่าที่ลิงก์ต่างๆ อันนี้ก็ใช้ Dynamic Content ได้ หรือว่า ID ต่างๆ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้มันยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งอยู่ใน Advanced ครับ อยู่ใน Advanced เนี่ยผมขอปิดตรงนี้ไปก่อน ด้านล่างสุดนะครับ Custom CSS พอเราคลิกลงมา มันก็จะบอกว่า Go Pro ตรงนี้นะครับ Go Pro ปุ๊บ เราก็จะสามารถใส่ CSS หรือว่าโค้ดสำหรับตกแต่งเจ้าของใน Elementor ได้นะครับ ซึ่งสะดวกมากๆในกรณีที่เราออกแบบโดยใช้โค้ดนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์คร่าวๆของ Elementor ครับ แล้วนอกจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองออกจาก Elementor ไปก่อนนะครับ ผมขอคลิกออกหนึ่งที แล้วก็ with exit to dashboard ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่หน้าเมนูแอดมินของเรานะครับ ว่าเป็นอย่างไรไปที่ Wordpress ตรงนี้1ที ทีนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปที่ Elementor ครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับผมตัว tools ต่างๆ หรือว่าตัว template ตัวนี้นะครับ นี่ template เห็นไหมครับ Theme Builder Template Builder Category Builder หรือว่า Save Template ตรงนี้นั่นเอง ถ้าเรา Save Template ไว้นะครับ อีกความสามารถหนึ่งของ Elementor นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่า Save Template ไว้แล้วมันจะขึ้นเป็นอะไร อีกความสามารถหนึ่งก็คือ เราสามารถนำ template ที่เราเซฟไว้ ไปใช้บนพื้นที่ไหนก็ได้ในเว็บไซต์ที่รองรับการใช้งาน shortcode นั่นเอง shortcode ก็คือโค้ดสั้นๆ ที่ปลั๊กอินสร้างขึ้นมา แล้ว WordPress นำไปแปลงค่าอีกทีครับ อันนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ Elementor สร้างเป็นรูปแบบอะไรก็ได้ แล้วนำ shortcode ที่ได้จาก Elementor ไปวาง มันก็จะสามารถทำให้พื้นที่ที่เราไปวางนั้นเป็น template ของ Elementor ไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ยังมี Pop Up ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราคลิกตรงนี้1ทีนะครับ Pop Up ตรงนี้ Pop Up Builder ต้อง Go Pro ก่อนนะครับ มันคือตัวสร้าง Pop Up นั่นเองนะครับ เราสามารถใช้งานเจ้า Pop Up Builder เนี่ยสร้าง Pop Up ในเว็บไซต์ที่ทำด้วย Elementor Pro ได้เลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองติดตั้ง Elementor Pro ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมไปที่ตัว Plugin ก่อนนะครับ Plugin ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Add New ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราคลิก1ที ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปโหลด Plugin กัน เดี๋ยวเรากด Choose File ได้เลย พอเรา Choose File เสร็จเราก็เลือกตัวที่เราดาวน์โหลดมาไว้ละ Elementor Pro ซึ่งผมดาวน์โหลดไว้ละนะครับ เดี๋ยวเรากด Install Now ได้เลยตรงนี้ เจ้า Elementor Pro นะครับ ในขณะที่ Install Now เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เราติดตั้ง Elementor Pro แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอัปโหลดไฟล์แล้วกด Activate แบบนี้แล้วมันจะใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผม Activate 1ทีก่อน มันจะต้องทำการ Connect กับ Elementor ด้วย เพราะว่า Elementor เนี่ยป้องกันการถูกโกงนะครับผมว่าถ้าเกิดซื้อไฟล์มาแล้วเอาไปแจกอย่างนี้ คนที่ได้รับไฟล์ไปก็ใช้ไม่ได้จนกว่าจะ Connect แล้วก็ Activate ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะลอง Connect ดูนะครับ เดี๋ยวเรา Connect and Activate 1 ทีมาแล้วเขาก็จะให้เราล็อกอิน ซึ่งผมเนี่ยจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ Connect แล้วก็ Activate License เรียบร้อยแล้วนะครับใน Elementor เดี๋ยวเราลงมาดูนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลงมาดูนะครับว่าหน้าที่เราสร้างไว้เนี่ยแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ มันจะเปิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรากด Edit with Elementor 1 ที อันนี้คือหน้าที่เราสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมลงมาดูเร็วๆนะครับในเรื่องของ widget ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยโพสต์มาละ Portfolio มาละ Form มาละนะครับแล้วก็ template ของเราลองดูนะครับเดี๋ยวลองคลิกตรงนี้ดู 1 ที เดี๋ยวผมจะลองโหลด template เข้าไปนะครับ template ที่เป็นตัว Pro เลยละกันนะครับ ตัวนี้ตัวไหนที่มันสวยงามหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างนิดหนึ่งนะดูว่าอันไหนที่เราชอบแล้วก็โหลดอันนั้นสมมติเป็นอันนี้ละกัน เดี๋ยวเราโหลดปุ๊บ insert template 1ที มันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา insert template ลงไป มันก็จะต้องไปดาวน์โหลดรูปภาพ แล้วก็ดาวน์โหลด asset ต่างๆนะครับ เข้ามาในเว็บไซต์ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรารอนิดนึงครับ ตอนนี้นะครับหน้าเว็บไซต์ของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามเลย โดยที่เราไม่ต้องกระดิกนิ้วทำอะไรเลยนะครับ เราแค่มาแก้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าใครใช้งานเป็นแล้วเนี่ยก็แก้ได้เลย แต่ถ้าใครยังใช้ Elementor ไม่เป็นเนี่ย พอโหลด template แล้วก็อาจจะเจออุปสรรคนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้วิธีแก้ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่เราโหลด template มาละ เห็นไหมครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เวลาที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ย สมมุติว่าผมต้องการเซฟหน้านี้เป็น template นะครับ ให้เราคลิกที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วผมก็คลิกที่ลูกศรตัวนี้นะครับ เราก็จะเซฟ template หนึ่งทีsave as template นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า my template นะครับ แล้วก็กด save หนึ่งที เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถนำไปใช้งานเป็น template ได้ละ ใช้งานกับที่อื่นๆ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตัวขีด 3 ขีดหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ก่อน ไปที่ Theme Builder ก่อน เพราะว่าเราปลดล็อกแล้วมันจะต้องให้เราสร้าง Theme Builder ได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการสร้าง header ละกันนะครับ ง่ายสุดเราคลิก 1 ทีสร้าง header เราก็กด leave ไปเลยนะครับ ลองดูนะครับ พอเราสร้าง header จะเป็นอย่างไร พอเราสร้าง header เข้ามาแล้ว Elementor ก็โหลดอีกนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเจ้า template library ให้เราเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเริ่มต้นเองนะครับ มันก็จะมี template ให้เราโหลดนะครับ อย่างเช่นถ้าผมชอบ template นี้นะผมก็ insert ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเจ้า header ในเว็บไซต์เรานั่นเองนะครับมาละ Elementor header มาแล้วครับ header ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้พอเราจะทำการ save header เนี่ย มันจะแตกต่างกับการที่เราเนี่ยทำเว็บทั่วไปอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา publish เนี่ย เดี๋ยวผมกด publish ให้ดูตรงนี้ เขาก็จะระบุเงื่อนไขได้นะครับเขาจะให้เราระบุเงื่อนไขได้ อย่างเช่น ผมจะ add condition เข้าไป เราอาจจะไม่ใช้เจ้า header นี้นะครับ กับทั้งเว็บไซต์ก็ได้ อาจจะใช้แค่บางหน้าก็ได้ อันนี้เนี่ย include หมายถึง entire website ก็คือทั้งเว็บไซต์จะใช้ header นี้ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเอาแค่ singular นะครับ แล้วก็เฉพาะด้วยเฉพาะหน้านะครับเฉพาะหน้า เฉพาะหน้าไหนล่ะ ผมก็เลือกเป็นหน้า Elementor ที่ผมสร้างไว้นะครับ ELEMEN แบบนี้นะครับ sample Elementor เท่านั้นนะครับ หน้าอื่นยังเอา header ของธีมมาใช้อยู่ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็กด save and close ได้ แต่ว่า condition เนี่ยเพิ่มได้หลายอันนะครับ แล้วก็เลือกเป็น include หรือ exclude ก็ได้นะครับ มันสามารถนำมารวมกันได้นะครับ อย่างเช่น ผมเพิ่มไปนะครับ มันก็จะบอกว่าinclude นี่ด้วย แล้วก็ include นี่ด้วยนะครับ แต่มันจะมองจากบนลงล่างนะครับผมเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็กด save and close ตอนนี้ publish เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าที่เราเคยสร้างไว้นะครับ มันก็จะมีเจ้า header แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ เดี๋ยวเรากดคลิกที่นี่1ที แล้วก็ exit to dashboard กัน ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดไปที่เจ้าตัว template นิดนึงนะครับ save template ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราคลิก1ที เราจะเห็นว่ามันมีแบบนี้ครับ เวลาที่เราเซฟเป็น template แล้วก็จะมี Elementor Template ID อย่างนี้ก็คือ short code นะครับ เราไปวางที่ไหนก็ได้ ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเอาไปวางใน widget สักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอ copy 1ที ก่อนที่เราจะไปดูหน้าเว็บ เราทำหลายอย่างหน่อยนะครับ จะได้ตื่นเต้นนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปที่ตัว widget นะครับ อยู่ตรงนี้ Appearance แล้วก็ widget นะครับ หรือใครจะใช้ Customize ก็ได้นะครับผมใช้ Customize ให้ดูแล้วกัน เราคลิก1ที จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ widget กันตรงนี้widget ตัวนี้นะครับ มันก็จะมี sidebar footer column ต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี sidebar อย่างเดียวเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ add widget เข้าไปเลยนะครับ add widget เนี่ยผมอาจจะใส่เป็นเจ้า custom HTML code หรือว่าอาจจะเป็น text ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อน custom HTML จะรองรับ short code หรือเปล่านะครับ แล้วใส่ไปแบบนี้ แล้วเรากด publish 1 ทีนะครับพอเรา publish เดี๋ยวลองดูนะครับ เราไปที่หน้า about แล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ พอเรา publish แล้วเห็นไหมครับ หน้าค้นหาสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีข้อมูลมาแล้ว เราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับมันไม่ประมวลผล เดี๋ยวขอกดไปดูที่หน้าเว็บไซต์ดีกว่านะครับเดี๋ยวลองกดไปที่นี่ครับ แล้วก็คลิกขวา Open in New Tab Visit Site นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันครับ เดี๋ยวเราดูที่หน้า about กันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราคลิกหน้า about เลย แล้วมาดูนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้เราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับมันเป็นรูป shortcode อยู่ แปลว่า widget ที่เราใช้เนี่ยไม่ support กับการใช้ shortcode นะครับเดี๋ยวเรากดใหม่นะครับ เรากด Copy เอาไว้เหมือนเดิม แล้วเราไปที่ปรับแต่งเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราคลิก1ทีครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู widget ใหม่นะครับ widget ที่ชื่อว่าเจ้าตัวนี้นะครับ custom HTML เนี่ยไม่ support shortcode ไปละแล้วก็ remove ออกนะครับผมขอ remove ออก 2 อันเลยแล้วกันนะครับ พอ remove ออกเดี๋ยวขอ add widget ใหม่ 1 ทีนะตรงนี้ผมขอ add widget ใหม่เข้ามา ตัวนี้นะครับ ถ้าเรา search ก็ search ได้นะครับ อย่างเช่น ผม search คำว่า short code มันไม่มี เดี๋ยวผมลองใช้ตัว text ดูนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี widget สำหรับ Elementor โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมขอแปะไปที่ตัวนี้นะครับ ตัว text นะเราคลิกขวาแล้วเราก็ paste ลงไป เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะกำลังประมวลผลอยู่พอใช้ text โผล่มาแล้ว เดี๋ยวขอดูหน้าเว็บไซต์นิดหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรผมก็จะกดกากบาทปิดไปตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันมาที่หน้าเว็บไซต์ แล้วเราลองดูครับ อันนี้คือ template นะครับที่เราสร้างไว้นะครับ เราเซฟมาทั้งหน้าเลย มันก็จะเป็นทั้งหน้าแบบนี้ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันน้อยนะครับ มันก็เลยเห็นแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการนำ template ใน Elementor ที่เราสร้างไว้ ไปใช้ที่ไหนก็ได้โดยการใช้ shortcode นะครับ ต่อมาความสามารถอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เราอยู่ที่ Elementor Sample ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ละว่าหน้าไหน เดี๋ยวผมขอไปที่ระบบหลังบ้านครับ เดี๋ยวผมขอไปที่เพจนิดนึงนะครับ แล้วก็ All Page ตรงนี้ เราคลิก1ทีครับ เดี๋ยวเราคลิกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Sample Elementor เราไปที่ View ครับ เราคลิกขวาแล้วก็ Open Link in New Tab แบบนี้ ตอนนี้ผมเปิดหน้า Sample Elementor แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเจ้า header ของเรามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะเป็นตัว template ที่เราโหลด เดี๋ยวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอไปที่หน้าอื่นดูนะ ดูว่า header เป็นอย่างไรนะครับ header ปรากฏว่าก็จะเป็น header ของเว็บไซต์เดิมๆของเรานะครับ เพราะว่าเรากำหนดให้ใช้แค่หน้าที่เป็น Sample Elementor เท่านั้นเมื่อกี้นะครับ ในการใช้ header and footer มันสามารถกำหนดแบบนี้ได้เลย อีกฟีเจอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือการสร้าง Pop up เดี๋ยวจะลองสร้าง Pop up แบบง่ายๆด้วย Elementor นะครับ ไปลองดูกัน อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ เราไปที่ Template กันดีกว่า แล้วก็ไปที่ Pop up ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราคลิก1ที เราสามารถที่จะกด add new pop up หรือว่ากด add new ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเรากด add new pop up ดีกว่านะครับ pop up ตัวนี้เนี่ยเราก็ตั้งชื่อไปก่อนนะครับ choose template type เราตั้งชื่อไปเลยนะครับว่า my pop up ก็ได้นะครับ อย่างนี้ ชื่อใน Elementor นะครับ พยายามตั้งภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ภาษาไทยบางทีนะครับ เดี๋ยวเรากด create template 1ที พอเรา create แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอสร้าง pop up เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีแบบ Pro อยู่แล้ว เราก็กด insert ได้เลย จริงๆแล้วเราสามารถเริ่มต้นสร้าง pop up นะครับผม from scratch หรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราสามารถทำได้ แต่ว่าอันนี้ผมทำให้ดูอย่างเร็วๆ เราจะได้เข้าใจว่า Elementor Pro มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับสมมุติขายกะทิชาวเกาะนะครับ ก็จะเป็นรูปกะทิไปไม่เป็นไร เราเหมือนเดิมครับกด publish มันก็จะบอกว่าให้ระบุเงื่อนไขของ pop up ก่อนนะ เรากด add condition เหมือนเดิมนะครับ ไม่เอา entire site ครับ เราจะเอาแค่หน้าที่เราสร้างเป็น sample Elementor เหมือนเดิมนะครับ เอาเฉพาะหน้าเดียวของเรานะครับ ที่เราต้องการให้มันขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาที่ pop up ขึ้นทุกหน้าเว็บก็ไม่ไหวนะ รู้สึกรำคาญนะครับแล้วเรากด next ครับ เรากำหนดเงื่อนไขแล้ว ทีนี้มันก็จะมี trigger ก็คือ action ของผู้ใช้นะครับว่าเวลาที่ pop up จะโหลดต้องการ action อะไรสมมุติ on scroll นะครับ scroll เนี่ย scroll ไปได้ 50% แล้วกัน แล้ว pop up ค่อยโหลดนะครับหรือ on click ถ้าเราเปิดดู ถ้าเกิดว่าคลิก1ที pop up ยังไม่มา ถ้าคลิกอีก1ที pop up อาจจะมาอย่างนี้นะครับหรือ after inactivity คืออยู่นิ่งๆ สักกี่วิถึงจะมานะครับก็จะใส่เงื่อนไขไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เดี๋ยวผมขอใช้ scroll ละกัน มันจะได้ชัดเจนไปเวลาที่เราทำ1อย่างนะครับเดี๋ยวเรากด next ครับ ตรงนี้เนี่ย Advanced Rules อันนี้หมายความว่า Show after X page view ดูนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้มันแสดง pop up หลังจากที่หน้าเนี่ยถูกดูไปแล้ว 3 หน้าแบบนี้นะครับ ก็ทำได้นะครับดูไปแล้ว 3 ครั้งแบบนี้ หรือตรงนี้นะครับ Hide for login user ก็หมายถึงคนที่เข้าอยู่ในระบบ เราจะไม่โชว์ pop up นะครับ หรือว่า show on device อะไรก็ได้นะครับ device ก็คือ mobile tablet หรือว่าตัวนี้นะครับ desktop เราสามารถกำหนดได้ มันมี option หลายอย่างนะครับ show up to next time show after X session ตรงนี้ก็มีนะครับ X time หมายถึงว่าเวลาที่โชว์ไปแล้วเนี่ย3ครั้งนะครับผมก็คือจะไม่โชว์อีกเลยนะ เพราะว่าโชว์บ่อยๆจะรำคาญนั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถกำหนดได้ แต่ผมยังไม่กำหนดละกันเพราะจะ test ให้ดูนะครับ จะเป็น save and close ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอ save and close ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน้า pop up ของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันครับ ทีนี้มาลองดูนะครับ เดี๋ยวเรากด refresh ดูหนึ่งที่ตรงนี้ดูซิว่า pop up ของเราจะมาหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เนี่ยเงื่อนไขของเราคือต้องเป็นหน้า sample Elementor ของเรานะครับ แล้วก็scroll ลงมา 50% pop up ถึงจะแสดงอภินิหารนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับผม scroll มา 50%พอดี pop up มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าอื่นกันนะครับ สมมุติว่าเราไปหน้า shop ละกันนะครับ พอเราไปหน้า shop ปุ๊บ เรา scroll ลงมา scroll กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา back กลับไปตรงนี้ เรา scroll ลงมาประมาณครึ่งหนึ่งละกัน ดู scroll bar ตรงนี้นะครับ scroll bar อย่างนี้เราลองดูนะครับ เรา scroll ลงไปอีกเห็นไหมครับ เกิน 50%ปุ๊บ มาแล้วนะครับ pop up ของเรา เป็นอันว่าเจ้าตัว pop up เนี่ยเราระบุเงื่อนไขได้ เวลาที่เราต้องการให้มันโผล่ออกมานะครับ ก็จะทำให้เรา control หรือว่าควบคุมเจ้า pop up ตัวนี้ของเราได้นั่นเอง แล้วนี่ก็เป็น feature ต่างๆของ Elementor Pro นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเราควรจะใช้ Elementor Free เนี่ยให้มันคล่องก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Pro เนี่ยเป็นตัวที่เสริมความสามารถของ Elementor Free ครับ แล้วเว็บไซต์โดยทั่วไปไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ Elementor Pro ยกเว้นแต่ว่าเว็บไซต์ที่ต้องการ feature ที่มัน Advanced หรือว่าพิสดารขึ้นนะครับ ก็จะตัดสินใจมาใช้ Elementor Pro ได้ แล้วที่สำคัญครับ ถ้าต้องการจะซื้อ Elementor Pro นะครับ ผมแนะนำว่ารอตามเทศกาลใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น Black Friday เดือนพฤศจิกากับ Cyber Monday ก็เดือนพฤศจิกาเหมือนกันนะครับ ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนี่ยเขาจะมีลดราคาประจำเลย ส่วนมากจะลดมากกว่า 25% นะครับ ในปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นปีที่ผมกำลังบันทึกวิดีโออยู่ เขาก็มีส่วนลดประมาณ 25% ซึ่งเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ สรุปอีกทีครับสำหรับมือใหม่ก็อย่าเพิ่งซื้อเวอร์ชัน Pro เลยนะครับรอให้เราเนี่ยมีความชำนาญสักระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากได้ฟีเจอร์ที่มัน advance ขึ้นแล้ว เราค่อยมาลองใช้ Elementor Pro กันครับ พอจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า Elementor Pro นั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือว่าไม่แน่ใจนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันไปได้เลย ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้เป็นคนแรกครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ